สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 13 มิถุนายนนะครับ เรามาวางแผนเทรดทองคำกันเนาะมาดูที่ time frame 4 ชั่วโมงก่อนนะครับ time frame 4 ชั่วโมงเขาเอามาเจาะดูใกล้ๆแล้วกันเนาะเขาขึ้นมา ตอนแรกเราคิดว่าเขาลงไปขึ้นมา ถ้าไม่ผ่านสวิงนี้ไม่ผ่าน 61.8 มีโอกาสลงต่อ แต่เขาไม่ลงนะ เขาขึ้นต่อเลยเนี่ยทำเป็น sideway up ขึ้นมาเลย ทีนี้ไอ้ตอน sideway up ขึ้นมาเนี่ย ตอนเนี้ยเขามาชนไอ้ตัว rejection block อ่ะเดี๋ยวผมเอาเส้นนี้ออกก่อนนะครับ เขามาชน rejection block คำว่า rejection block นี่หมายถึงว่าแท่งเทียนที่มันถูกปฏิเสธราคาแล้วมันมีไส้เทียนอยู่เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยตรงบริเวณไส้เทียนเนี่ยก็คือจุดที่เราเรียกว่า rejection block นะครับ มันจะทำงานยังไง rejection block เนี่ยก็คือ 1 มันถูกปฏิเสธราคามาจาก supply zone ที่อยู่ด้านบนใช่ไหมครับ แล้วมันลงมาหลุดสวิงของสวิงก่อนหน้าเนี่ยเกิด market structure shift นะครับ หรือว่าเกิดพวก CHoCH อะไรใน time frame เล็กๆเนี่ย แล้วมันขึ้นมาเนี่ย ถ้ามันจะทำงานเนาะ rejection block เนี่ย มันก็จะผลักดันราคาเนี่ยให้ลงไปด้านล่าง แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะผลักดันจนหลุด low นะ มันอาจจะผลักดันได้ช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่ถ้ามันมีแรง buy ขึ้นมานะมันก็อาจจะ rebound กลับขึ้นมาได้ แต่โดยปกติความจริงอ่ะ rejection block มันทำงานก็คือว่าขึ้นมาปุ๊บมันควรจะหลุด low หรือสวิงก่อนหน้าของมันนะครับ อันนี้คือมันทำงานได้สมบูรณ์แบบนะ แต่ว่าถ้ามันทำงานได้ไม่สมบูรณ์แบบก็คือแค่นี้แล้วก็ขึ้นต่อนะครับ ทีนี้ไอ้ตอนเนี้ยคือผมก็ยังไม่แน่ใจว่าไอ้ rejection block ตรงนี้มันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะ เพราะว่าดูท่าทีของแท่งเทียนเขาเนี่ยเหมือนจะไปต่อเลย อันนี้เพื่อนๆก็ต้องระวังนะ มันไม่มีอะไรที่มันใช้งานได้ 100%นะครับ มันก็มีบางครั้งที่มันใช้งานไม่ได้ก็มีนะ แต่ว่าโดยปกติอ่ะมันใช้งานได้เนาะ อันนี้เราก็ต้องดูแล้วก็เก็บสถิติติดตามกันต่อไปว่าโอเควันนี้มันจะทะลุ high ของ rejection block เนี่ยขึ้นไปหรือเปล่า high ของไอตัว rejection block มันอยู่ที่ 3404 นะ ถ้ามันวันนี้มันทะลุขึ้นไปได้ก็อันนี้ก็ตกลงว่าใช้งานไม่ได้นะครับทีนี้ถามว่าถ้ามันทะลุขึ้นไปล่ะ มันจะเป็นยังไงต่อ ก็ต้องบอกว่ามันก็จะไปหา ไปหาอย่างน้อยก็ swing high หรือว่าไส้ของแท่งเทียนก่อนหน้าของเขาเนี่ยก็คือ 3415 เป็นอย่างน้อยเนาะ3415 มีโอกาสที่เขาจะขึ้นไปหาได้ก็คือขอบบนของไอตัว supply zone ตรงนี้ หรือถ้าเขาเบรกเป็นเขาเรียกว่า external swing ของไอตัว time frame ย่อยๆ ที่ต่ำกว่า 4 ชั่วโมงเนี่ย มันก็จะเป็น 3435 นะก็คือเป็นพวกเขาเรียกว่า ERL external range liquidity อะนะครับ ก็มีโอกาสเนาะนอกเหนือจาก 3415 ที่เป็น high ของไอตัว pin bar ตรงนี้ก็มี 3435 ที่เขาจะวิ่งขึ้นไปหา ทีนี้เขาวิ่งขึ้นไปหาเนี่ย มันก็มีได้ 2 แบบนะ วิ่งขึ้นไปหา sweep liquidity หรือ clear liquidity แล้วชักกลับนะครับ ชักกลับกับพุ่งขึ้นไปเลยนะพุ่งขึ้นไปเลย คือเป็นแท่งเทียน imbalance ขึ้นไปเลยนี้คนที่รอ sell อยู่ตรงบริเวณ 3435 เนี่ย ก็ต้องระวังนิดนึงนะ บางทีเขาพุ่งขึ้นไปเกินระยะที่เราตั้ง stop loss ไว้เนี่ยเขาลากขึ้นไปเนี่ย เราก็อาจจะเกิดความเสียหายที่พอร์ตได้ ส่วนคนที่ follow buy สมมุติคนที่ follow buy ปุ๊บขึ้นไปเนี่ยเขาชักกลับลงไปเลยเนี่ย อันนี้พอร์ตเราถ้าทน stop loss ไม่ไหวเราก็อาจจะโดน stop loss หรือพอร์ตเราเสียหายเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เขา break swing high อะไรบางอย่างเนี่ย มันมีความเสี่ยงเราต้องดูดีๆ เราจะ sell stop loss เราก็ต้องแน่น ๆ เราจะ buy stop loss เราก็ต้องแน่น ๆ แต่ว่าถ้าจะให้ดีนะ ดูท่าทีเขาก่อนดีกว่าว่าเขาจะทำอะไรนะครับ แล้วเราค่อยลงมือเนาะอ่ะโอเค นี่ time frame 4ชั่วโมง ตอนนี้เขายังติด rejection block อยู่ ถ้าเขาผ่านไปได้มีโอกาสวิ่งขึ้นไปหาพวกแนว high ของสวิงต่างๆ หรือว่าไอตัวไส้เทียนนะครับโอเค ทีนี้ถ้าเขาย่อล่ะ เขาย่ออย่างที่บอกเมื่อกี้ เราก็ดูแล้วกันนะว่าเขาจะย่อจนหลุด low ที่เขาทำไว้ที่เท่าไหร่นะ 3,290 ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ 93 หรือ 95 นี่แหละนะจะลงมาหรือเปล่านะครับจะลงมาหรือเปล่า ถ้าไม่ลงเขาอาจจะแค่มาหาไอตัวแนวรับของ time frame ที่ย่อยกว่า 4 ชั่วโมงแล้วขึ้นต่อก็ได้นะอันนี้เป็นมุมมองใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ Time frame 1ชั่วโมง Time frame 1ชั่วโมงอ่ะก็ต้องบอกว่า จริงๆ โครงสร้าง หลักๆเขา มี High อยู่ที่ 3435 กับ Low อยู่ที่ 3120 เนาะ แต่ว่าไอ้ที่ขึ้นมาเนี่ยเขาเป็น sideway up ขึ้นมาใน time frame เล็กๆ อย่างเช่น 15 นาที 5 นาทีเนี่ยเขาเป็น sideway up ขึ้นมานะครับ time frame 1 ชั่วโมง ตอนนี้ติดแนว order block ที่เขาเคยใช้งานอยู่นะครับ ตรงนี้ใช้งานไปแล้ว 1 ครั้งตรงนี้ ใช้งาน order block ที่เราเคยบอกกันไปแล้ว 1 ครั้ง ตอนนี้ขึ้นมาใช้ครั้งที่ 2 แล้วเลยกึ่งกลางของ order block ขึ้นมา มีโอกาสเป็นไปได้ว่า order block อันนี้อาจจะเอาไม่อยู่ในครั้งนี้เนาะ อาจจะ break high ของเขา 3,400 เท่าไหร่นะ 4 ใช่ไหม3404 เนี่ย มีโอกาสที่จะเบรกขึ้นไปได้นะ แต่ถ้า ไม่เบรก สมมุติถ้าไม่เบรกเนาะ มันก็จะเป็น QMR ของ time frame QMR ของ time frame M15 นะครับ ถ้าไม่เบรกนะ แต่ถ้าเบรก มันก็จะเป็น ROF ของ time frame H1 อ่ะ ทีนี้เรามาดูว่าไอ้ QMR กับ ROF อ่ะมันต่างกันยังไงนะครับ QMR ก็หมายความว่าเขา เป็นรูปแบบการกลับตัว มีใน time frame เล็กมันจะเป็น BOS แหละนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น CHoCH นะครับ ขึ้นมาส่วนมากเขาก็จะ sell กันถ้าไม่ผ่าน high นะครับ แล้วลงไปเนี่ย มันก็จะเป็น break of structure อันนี้แหละเราเรียกว่า QMR นะ ส่วน ROF ก็คือเป็น QMR ที่มันโดนทำลายอ่ะ นี่ ตรงนี้เป็น BOS ตรงนี้เป็น CHoCH นะเขาขึ้นไปเบรกเนี่ย ก็คือไม่เคารพ QMR นั่นเอง ตรงนี้มันก็จะเกิด ROF นะครับ ย่อลงมา ถ้าไม่หลุด low เขาก็จะ buy กลับขึ้นไปนะครับ ความแตกต่างของ QMR กับ ROF เนี่ย มันก็ประมาณนี้ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเรามองที่ time frame ไหนเนาะ ถ้ามองที่ time frame ที่มันเป็น คือโครงสร้างเขาเป็นโครงสร้างหลักอะ่ะ มันก็จะมองได้ว่าเป็น QMR หรือว่าถ้าเรามอง time frame หลักเป็น QMR ไอตัวที่เป็น ROF เนี่ยเขาอาจจะเรียกว่าเป็น IQM หรือว่าเป็นการ CHoCH ไป CHoCH มาก็ได้ ตรงนี้เขาอาจจะไม่เรียก ROF ตรงนี้เขาอาจจะเรียกว่า Change of Character เหมือนเดิมแหละ แต่เป็นการ CHoCH ไป CHoCH มา เนาะ แต่ถ้ามองใน time frame ที่มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นโครงสร้างภายในอ่ะหรือว่า internal structure บางคนก็เรียก ตรงนี้ว่า ROF นะครับ โอเค นี่อธิบายแบบคร่าวๆเนาะ ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าเขาเบรกปุ๊บไอ้ตรงนี้มันก็จะเกิด ROF เดี๋ยวก็วาดเอาไว้ล่วงหน้าก่อนแล้วกันนะเผื่อมีโอกาสที่จะเบรกก็คือการมาเคลียร์ liquidity ที่ฝั่งสวิงนี้ใช่ไหมเป็น liquidity แล้วก็มีการลงมาเคลียร์ liquidity ด้านล่าง ตรงนี้สวิงนี้นะครับ ถ้าเบรกตรงนี้มันก็จะเกิด ROF ให้เราใช้งานเนาะ นี่มันจะเกิดตอนที่ผมพูดนี่แหละมั้ง <laughs> โอเค ถ้ามันเบรกขึ้นไปนะ เอาเบรกแบบเต็มเต็มเนื้อนะ ไม่เอาไส้นะครับ เอาเบรกแบบเบรกขึ้นไปเลยอย่างเงี้ย โอเค ถ้าเบรกขึ้นไปอย่างเงี้ย เรารอเขาลงมาย่อ buy ก็คือเราก็ต้องมาหา <coughs> แนว demand zone แหละว่าตรงไหนที่เราชอบ แต่ว่าเราควรจะวัด Fibo ด้วยนะ เพราะว่ามัน โดยปกติมันไม่ค่อยมาตื้นๆอ่ะ มันจะต่ำกว่า 50% ลงไปนะ สมมติว่าเขาเบรกขึ้นมาผมจำลองเหตุการณ์ ถ้าสมมุติว่า เขาเบรกขึ้นมาอย่างนี้ เราก็ต้องตี Fibo ว่าเขาจะลงมาประมาณไหนนะ เราก็ตีจาก low ไป high สมมตินะ สมมติตรงนี้เนาะ เราก็จะเล็งแนว Fibo ที่มันต่ำกว่า 50% นะครับ อาจจะเป็น 61.8% หรือ 78.6% ตามแนวพวก Golden Zone นะครับอย่างเช่น อย่างเงี้ย ผมยกตัวอย่างอันนี้ Demand Zone แถว 3319 3330 เนี่ย มันตรงกับ 78.6 อันนี้ก็เป็นแนว buy นะครับ ย่อ buy ใน กรอบของ ROF นะครับ แต่ควรมีข้อระวังนะ เพราะว่า Demand Zone ตัวเนี้ยมันอยู่ติดกับ liquidity ที่เป็น liquidity trend line ถ้ามันทะลุ demand zone ตรงนี้มาได้เนี่ย มันก็มีโอกาสลงต่อนะ หลุด low ได้นะ อันนี้ต้องระวังนะครับ เราต้องดูเรื่องของพวก liquidity ที่อยู่ใกล้เคียงกับพวกโซนด้วยนะครับ เนาะโอเค นี่คือ ถ้ามันเบรก 3404 3404 ตรงนี้หรือ 3403 ตรงเนี้ย มันก็จะเกิด RF เราก็จะใช้ RF นโยบาย ดูตัวอย่างนี้ก็ได้เนาะ RF ตัวนี้เกิดจากการเบรก วาดไม่สวยอีกแหละ เกิดจากการเบรก ตรงนี้เนาะสวิง แล้วก็ลงมาเคลียร์ liquidity ที่สวิงด้านล่างปุ๊บเบรกขึ้นไปเกิด RF มันย่อลงมาเราวัด Fibo เราวัด Fibo จาก low ไป high ดูซิว่าตัวเนี้ยเขามาใช้ Fibo ประมาณเท่าไหร่นะ เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เขามาใช้เมื่อวานนี้เนาะเขาลงมาใช้ที่ Fibo เท่าไหร่ 70.5 70 ไม่ใช่เมื่อวานนี้หรอกวันก่อนที่มันมี gap ตรงนี้เห็นไหมตรงบริเวณ 70.5 นะครับ ทีนี้เราก็เล็งแนวแล้วกัน ถ้าเกิดมันเกิด ROF เกิดขึ้นจริงเนาะ โอเค น่าจะเกิดนะ น่าจะเกิด เราก็รอย่อ buy นะครับ ส่วนคนที่จะไป เล่นเด้ง sell ไม่ใช่สิ sell สวนใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย ต้องบอกว่า มันมีแนวต้านอยู่เหนือ 3405 ขึ้นไปเลยนะครับอยู่ตรงบริเวณ order flow ของ time frame M15 ตรงเนี้ยมันจะมีสวิงอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ ก็ถ้ามันขึ้นไปได้ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นไปจนถึงไอ้สวิงนี้เลยหรือเปล่า ถ้ามันขึ้นไปถึงมันก็มีโอกาสที่จะชนแล้วย่อลงมาเกิด ROF คือมาหา demand zone ข้างล่างได้นะครับ ต้องดูว่าตอนที่เขาเบรกขึ้นไปเนี่ยเขาแรงแค่ไหนเนาะเขาอาจจะ ทำยังไงเบรกขึ้นไปแต่ยังไม่พ้น 34 35ชักกลับลงมาก่อน อันนี้ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าหน้างานเขาเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เขาเหมือนล่อเหยื่อยังไงไม่รู้อะเก็บสะสม liquidity จะทำอะไร หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เก็บปุ๊บ เทลงมาเลยเนี่ยโห ต้องระวังดีๆเหมือนกันนะครับอ่ะโอเค นี่เป็นมุมมองใน time frame 1ชั่วโมงมีโอกาสที่จะเกิด ROF ในฝั่งขาขึ้นเนาะถ้าเกิดจริงๆ เราก็รอย่อ buy นะครับ อ่ะทีนี้มาดู time frame 15 นาที 15 นาที เห็นไหม15 นาทีต้องบอกว่าโครงสร้างจริงเขา คือเขากลับไปกลับมานะถ้า time frame ใหญ่เนี่ยเขาเอาขึ้นแล้วมันเกิด sideway up เนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แหละ ถ้า time frame ใหญ่มี ROF เนี่ยไอ้ time frame เล็กๆเนี่ยอย่างเช่น 5 นาที 15 นาทีมันจะเกิด การ CHoCH ไป CHoCH มาตลอดเลย เราดูตลอดทางเขามาก็ได้เนาะเนี่ย พุ่งแล้วเห็นไหมเบรกปุ๊บนี่เป็น imbalance ขึ้นไปเลยนะจะเพิ่งไปดัก sell เนาะ เนี่ยใน time frame 15 นาทีเนี่ยมันจะเกิดการ CHoCH CHoCH มาขึ้นไปเบรกเห็นไหมเกิด CHoCH CHoCH ไป CHoCH มาเกิด ROF นี่ CHoCH ลงมาอีก แล้วก็ CHoCH เกิด ROF ใน time frame 1ชั่วโมงเนี่ยถ้า time frame เล็กเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ บ่อยๆนะก็คือ CHoCH ไป CHoCH มาอยู่นั่นแหละ ใครที่เทรดด้วย time frame รายนาที แล้ว time frame ใหญ่เขาทำ ROF เนี่ย โครงสร้างราคาของ time frame เล็กเนี่ยแทบใช้ไม่ได้เลยนะ จะบอกว่าเกิด CHoCH แล้วเราต้อง CHoCH ฝั่งขาลงแล้วเราขึ้นไปต้องมา sell เนี่ยเห็นไหมดัก sell ก็ได้แหละ ก็ได้ส่วนหนึ่งแหละ สมมุติว่า คนดัก sell ตรงแถวๆนี้ก็ได้ส่วนหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่ลงไปจนหลุด low เห็นไหมเราคาดหวังหลุด low ไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยเขาขึ้นมาข้างบนถ้าแท่งนี้ปิดเต็มแท่งเนี่ยมันก็จะเกิด CHoCH ของ time frame 15 นาทีแล้วก็เกิด ROF ใน time frame 1 ชั่วโมงอีก ตรงนี้ นะถ้าปิดเต็มแท่งนะมันก็จะเกิด change of character ใน time frame 15 นาทีอีกแล้วก็เป็น ROF ของ time frame 1 ชั่วโมงเนาะอันนี้ supply นี้ใช้ไม่ได้แล้วก็ทิ้งไปทีนี้ถามว่า 15 นาทีมีแนวต้านอยู่ตรงไหนล่ะก็จะมีแนวต้านเป็น gap นะ gap อยู่ตรงนี้ ข้างล่างของ gap นี่อยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูใน แพลตฟอร์มของตัวเองนะ3422มันเกิด gap ตรงไหนวะเราต้องย้อนกลับไปดูต้นกำเนิดของ gap นี่ อยู่ตรงนี้ เส้นไอ้สีเทาๆเนาะ นี่ ตอนที่เขาเปิดตลาดมา วันที่เท่าไหร่ วันที่ 7 เม 7นะ7พฤษภาคมนะครับเขาเปิดตลาดเปิด กระโดด gap ลงมาเลยนะครับ แล้วก็ลงมาเกิด change of character ถามว่า gap ตรงนี้ แข็งแรงไหมก็ต้องบอกว่ามันก็แข็งแรงในระดับหนึ่งแหละมันเปิดกระโดด gap แล้ว ทำให้เกิด change of character แถมยังไม่พอ ยังทำให้ราคาเนี่ยมันลงต่อมายาวด้วยนะ เนี่ยนอกจากเปิด gap แล้วมันยังลงต่อมาเนี่ยยาวด้วยการที่จะขึ้นไปใช้ gap ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนี่เราลองดูเขายังไม่เคยขึ้นมาใช้การที่เขาขึ้นมาถ้าชน 3422มันก็มีโอกาสที่จะสะดุ้งแหละนะอาจจะชนแล้วย่อลงมาแต่ย่อลงมาแล้ว มันไม่หลุดไม่ อะไรนะ ไม่หลุดโลหรือว่ามาแค่ หัวของสวิงก่อนหน้ามันก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อถ้าขึ้นต่อแล้วทะลุมันก็ผ่าน ไปหา33 3435ได้นะเป็นที่เป็น swing high นะครับอันนี้เราก็ต้อง ดูหน้างานใครที่จะ คันมืออยากจะสวน sell อ่ะผมไม่ได้ห้ามนะแต่สวนเราต้องมี SL แน่นๆนะแต่โซนมันไม่กว้างหรอกมันแค่กี่เหรียญเอง3422ถึง34 3422ถึง3428มั้งถ้าจำไม่ผิดนะข้างบนนี้เท่าไหร่28ประมาณ6เหรียญหรือว่า600จุดใครที่จะ สวนสั้นๆนะก็ต้องมี stop loss เอาไว้ดีๆนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่สวนใครรอย่อ buy ก็ต้องบอกว่าเราก็ไปหาแนว demand zone อ่ะถ้าสมมติว่าเป็นตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะมีแท่งเทียน แท่งใหญ่แท่งเบอเริ่มแท่งนี้เลยที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแนวรับอะ แท่งใหญ่แต่เราคงไม่ใช้แท่งใหญ่ขนาดนี้เนาะเราก็จะใช้อันนี้ตีไว้เป็น ให้รู้กันว่าโอเคในโซนนี้เป็นโซนแนวรับ แต่ว่า ไอ้ที่ ควรจะตีให้มันแคบลงมาเนี่ยก็จะเป็นพวกแท่งเทียนประมาณนี้เอาแท่งเทียนนี้ก่อนนะครับแนวรับนะเป็น demand zone แนวแรก ไม่ใช่แนวแรกหรอกแนวที่อยู่ในแท่งเทียนสีแดงเนี่ยนะครับเดี๋ยวมีแท่งข้างบนอีกนะ ก็คือ 3362 ถึง 3367 อันนี้เป็นแนวที่อยู่บริเวณแท่งเทียนอันแรก ส่วนแนวข้างบนก็จะเป็นแนวนี้นะครับ ผมว่ากลุ่มนี้แหละ เอากลุ่มนี้ก่อนนะครับ 3379 ถึง 3387 นะ แต่ว่าก็อย่างว่าโซนมันอยู่ด้านบนใช่ไหม ถ้า Market Maker เขาอยากจะได้ราคาพวก Discount Zone เนี่ย มันก็อาจจะเป็นรูปแบบแบบนี้เนาะ สมมติ อันนี้ Change of Character หรือเปล่า เราต้องดูตอนจบแท่งนะครับ มันอาจจะชักไส้ก็ได้นะ ถ้าชักไส้เนี่ย มันก็ยังไม่เกิดนะ มันอาจจะเป็นแค่ sweep liquidity มันก็อาจจะย่อขึ้นไม่เบรกแล้วย่อลงมาใช้พวก demand zone ที่อยู่ข้างล่างได้นะ ถ้ายิ่งไม่ break high ก็อีก มันก็อาจจะเป็น sideway down อย่างนี้ได้ เพื่อนๆก็ต้องระวังให้ดีนะครับ หรือถ้าใน time frame ใหญ่เขา break high อะไรบางอย่างแล้วเนี่ย เขาก็อาจจะกลับมาใช้พวกinternal liquidity ที่เป็นพวก demand zone หรือ fair value gap ด้านล่าง เราก็อาจจะใช้งานเขาเป็น take profit ตาม RR นะครับ อย่างที่ผมเคยแนะนำเนาะ สมมุติเรามี stop loss อยู่ตรงนี้เนาะ เราก็ take profit ไปสัก 3 ต่อ 1 หรือว่า 2 ต่อ 1 อะไรอย่างนี้ก่อนเนาะ RR นะ RR 2 ต่อ 1 3 ต่อ 1 ไปก่อนนะครับพวกโซนพวกนี้เนาะ เผื่อว่าใน time frame ใหญ่ อย่างเช่น 1 ชั่วโมงเนี่ยเขาจะลงมาใช้โซนล่างๆเลยนะครับโอเค ทีนี้ดูตัวอย่างอันนี้ก็ได้ ดูตัวอย่าง ROF <coughs> ของ 15 ทีตัวนี้นะ มีการเคลียร์ liquidity ด้านบนใช่ไหม ลงไปเคลียร์ liquidity ด้านล่าง เบรกขึ้นมาเกิด ROF เขาย่อลงมาลองวัด Fibo ดูสิ แต่ละตัวน่ะไม่มีหรอกที่จะมาใช้ 50%นะผมว่าน่าจะอย่างน้อยก็ 61.8%ตัวนี้ลองวัดดูนะครับ ตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ 61.8%นะ ใกล้ๆ Fair Value Gap ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการเกิด ROF เนี่ยนะครับ นี่เกิด ROF เนี่ยเราสามารถใช้พวก Fibo ร่วมกับแนว Demand Zone Fair Value Gap ได้นะ ลงมาก็ขอให้มันอยู่ใน Discount Zone ละกันนะครับ เราถึงจะ buy กลับขึ้นไปเนาะ อ๋อโอเค อ่ะ ใกล้จะจบแท่งแล้ว ผมคิดว่า แหมก้ำกึ่งเนาะ อีก 19 วิ เดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับมาดูเนาะ ดู time frame 5 นาที 5 นาที ตรงนี้เขาเกิด change of character นะเขาก็เป็น sideway up ขึ้นมาแหละ มีทั้ง CHoCH มีทั้ง CHoCH ล่าง CHoCH บนขึ้นมาแหละ ตัวนี้ก็ไม่รู้จะ CHoCH ล่าง CHoCH บนอีกหรือเปล่านะ นี่มีการ change of character ขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้น low เขาอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ High เนี่ย แหม เขายังไม่เกิด high นะ แต่ว่า inducement เขาเนี่ยมันลึกมากเลยนะ Inducement คือไอ้พวกที่ inducement อยู่ลึกๆเนี่ย ถ้าเขาไม่ทำสวิงแล้วขึ้นไปใหม่นะ ทำสวิงแล้วขึ้นไปใหม่ ให้ inducement มันเลื่อนขึ้นไปนะ มันมีโอกาสที่จะลงมาใช้ inducement แล้วเผลอๆหลุด low ลงมาด้วย เพราะว่าการที่เขาขึ้นไปพุ่งไปแบบนี้เขาไม่ได้ทำแนว อะไรนะ แนวชักจูงราคาหรือว่าแนวชักจูงราคาเขาอยู่ต่ำเกินไปอยู่ใกล้กับ low เนี่ย โอกาสที่ เขาลงมาแล้วจะหลุด low ไปหา พวก demand zone ที่อยู่ข้างล่างอ่ะมันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ก็ต้องระวังนะ ถ้าสมมุติว่าเขาลงมาเลยอ่ะ ก็ต้องระวังให้ดีว่ามีโอกาสที่จะลงมาหาพวก fair value gap ไม่ใช่ fair value gap FTR หรือว่า fair value gap demand zone ข้างล่างนะ ทีนี้15นาทีเราจะเทรดยังไง เราไปดู 15 นาทีก่อนเขาปิดเป็น CHoCH ไหม ยังนะ เขายังปิด ไม่เป็น change of character เพราะแท่งเทียนนี้มันเป็นไส้ ต้องดูแท่งเทียนถัดไปว่าปิดเต็มเปล่า ถ้าปิดเต็มโอเค เกิด change of character ได้นะครับ 5 นาที 5 นาทีมีการทำ เขาเรียกว่าอะไรนะ ชักไส้กลับนิดหน่อยนะ ถ้าเขาขึ้นต่อก็โอเค มันก็จะเกิด change of character ใน 15 นาที เราก็ อาศัยพวกแนว demand zone ย่อ buy ได้ แต่ว่า ใน 5 นาทีเนี่ย ให้เพื่อนๆระวังเอาไว้ การเกิด พวก CHoCH ไป CHoCH มา อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้สมมุติขึ้นไปใช่ป่ะ ไม่ยังไม่สร้าง inducement ใหม่ขึ้นมาเนาะตรงนี้ก็ไม่ใช่นะ ตรงนี้ยังไม่ใช่ เพราะว่ายังไม่เกินแท่งเทียนนี้ มันต้องหลุดแท่งเทียนก่อนหน้า แล้วขึ้นไป break high ใหม่ตรงนี้ถึงจะเป็น inducement นะครับ ลงมาใช้โอเคอย่างเงี้ยกลับขึ้นไปได้ แต่ถ้าเขาไม่ทำมีโอกาสที่จะลงมาต่ำกว่า inducement ตรงนี้อยู่ที่เท่าไหร่ล่ะ ผมก็ให้ราคาไว้ก่อนแล้วกัน เพื่อนๆจะได้เอาไปสังเกต 3373 นะ ถ้ามันลงมายังไม่สร้าง inducement มีโอกาสลงมาต่ำกว่า 3373 แล้วก็มีโอกาสหลุด low 33 เฮ้ย ไม่ใช่เดี๋ยวตรงนี้ไม่ใช่ 73 เดี๋ยว3383 เออ 3383 ถ้าไม่ลงมาต่ำกว่า ไม่ทำ inducement ใหม่ มีโอกาสลงมาต่ำกว่า 3383 แล้วก็มีโอกาสหลุด low ด้วย เพราะฉะนั้น ก็ให้มาดูพวกแนวรับที่มันอยู่ด้านล่างนะครับ มีโอกาสที่มันจะเด้ง แล้วก็อย่างนี้เด้งขึ้นไปก่อน เราก็อาศัยการเทรดย่อ buy แล้วก็ take profit ตาม RR นะครับ ไม่ได้คาดหวัง ยังไม่ได้คาดหวังมันจะต้อง break high นะ เออเอาแค่ buy แล้วก็ take profit ทำกำไรนะ พอเพียงไปก่อนนะครับโอเค วันนี้น่าจะประมาณนี้นะ ผมคิดว่าเขายังอาจจะ sideway up ขึ้นไปได้ในวันนี้ก่อนนะครับ ยกเว้นว่าอะไร ยกเว้นว่า time frame ใหญ่ อันนี้พังไปแล้วนะ rejection block อ่ะ ยกเว้นว่า time frame ใหญ่เขา sweep liquidity แล้วเขาลากลง demand zone ใน time frame เล็กๆ มันก็จะเอาไม่อยู่นะครับสมมุติว่าเขาไปเคลียร์ liquidity ที่เหนือสวิงนี้ฟึบแล้วเขาอยากจะทำไมนะ ลงมาหาพวก internal liquidity ของเขาอะใน time frame เล็กๆอะต้องระวังให้ดี มันอาจจะเอาไม่อยู่นะครับอันนี้ก็ต้องฝากเตือนเพื่อนๆเอาไว้ด้วยเนาะเราไม่อยากให้เพื่อนๆเป็น liquidity ในตลาดนะ เราต้องเอาชนะเขาให้ได้เนาะโอเค วันนี้คงมีประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนพอร์ตฟ้ากันทั่วหน้าเราเจอกันใหม่ในคลิปวางแผนเทรดวันเสาร์นะครับโอเคสวัสดีครับ